ไอ้ยะ สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เรามาทำอะไรตรงนี้ เอา จังไดเนี่ย มีหยังครับ จังไดลูกพี่ หยัง ขี่ๆ เบรกๆ บ่มีหยังบ่ เจ้าเบรกเฮ็ดหยัง อ๋อ เบรกให้ถ่ายซื่อๆ บ่มีหยัง บ่มีหยัง ย่านฝุ่นเข้าเลยเนาะ โอ้ เบรกให้ถ่ายซื่อๆ ไป วันนี้เรามากับน้องน้ำแดงครับ ไอ้ยะ 125 คันร้าย ได้ออกโรงแล้วครับ ย่านฝุ่นเข้ารถ เสด็จย่านฝุ่นเข้ารถ ไปเรา วันนี้เราส่งกับข้าวครับ โอ้ นี่กับข้าวเต็มเลยครับ รถซื้อแกงจะแรงได้ไง นี่ครับ มันจะแรงกับมือนี่แหละครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ นี่เขาเอาลูกรังแล้วเนี่ย โอ้ ลูกรังเยอะมาก เขา เอ้า ทำไมเขาทำเป็นคลื่นๆ แบบเนี้ย เขาทำลูกรังเป็นคลื่นๆ นะ แต่แถวนี้นะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมทีครับว่าเขาทำเป็นคลื่นทำไมนะ เพราะวันนั้นเราเอามาเทครับ โอ้ มาแล้วครับ จานเวียง จานเวียง เดี๋ยวนะ ต้องหลบ หลบ หลบแกก่อน โอ้ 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 จานเวียงครับ ไปแล้วครับ เออ ดินเหนียวแล้ว ไอ้ยะ มีเบิ้ลใส่ด้วย ไอ้ยะ ไอ้ยะ พรึ้น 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 พัง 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 <laughs> ไปเรา โอ้โห ทางเข้าบ่อนี่มันมีแต่ดินทรายนะ ลำบากมากเลยนะพี่น้อง โอ้ เสี่ยทูน เสี่ยทูน ไปเฮ็ดหยังในห้องน้ำเจ้าอะ โอ้ย เข้าแต่ห้องน้ำ เนี่ย ทางเข้าบ่อครับ ผมว่าถ้าผมขับรถนี้ต้องมีโกโปรสักตัวนะ เอาติดหัวเนาะ เท่เนาะ โอ้ ติดหัวเหมือนเขามันจะเท่นะ ก็เราก็ถือเอานี่แหละครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ใกล้เที่ยงแล้ว เราก็มาส่งข้าวส่งน้ำให้ทีมงานครับ น้องฟ้าใสที่จอดตากแดดวะ โอ้ย ถอนเกียร์ผิดอีก นะ หัวมึงเอ้ย ถอนถูกเกียร์ว่างครับ โอ้โห ดินทรายไหม ขับรถมือเดียวครับ อันตรายนะ แต่ผมฝีมือครับ ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โห ตาตุงยังไม่มาส่ง อ้อ ตาตุงยังไม่มาส่งข้าวเลย โอ้ ตุงจะเอาข้าวมา ผมไปเอากับข้าวนะ จอดนี่แหละ หนองน้ำแดง นี่จะเป็นปั๊ม ปตท. หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เข้าห้องน้ำอีกแล้วเนาะเจ้า ไอ้ยะ มีปี๊ดปี๊ดอีก ปี๊ดปี๊ด ไอ้ยะ นี่ เอ๊ะ กี่โมงแล้ววะ ทีมงานหิวข้าวแล้วเนี่ย วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน เอ๊ะ โอ้ เหยียบข้างเหยียบแน่แหละ ฝุ่น โอ้โห บอกว่ามันฝุ่น ไอ้ยะ วันนี้อื่นเอาสาวขึ้นรถ เดี๋ยวเราไปดูในรถหน่อย มีสาวหรือเปล่าวันเนี้ย เสี่ยทูนครับ หรือ สท. <laughs> สท. ก็เสี่ยทูนครับ ท่าน สท. ไอ้ยะ ไม่ใช่นะ น้าแซกพาเรียกครับ สท. เสี่ยทูน เดี๋ยวจะไปหวัดดีเสี่ยทูนหน่อย วันนี้มาขับรถแทนเสี่ยน้อยครับ เสี่ยน้อยเขาไปขับรถไถครับ โอ้โห ลงไปชั้น 2 แล้วพี่น้องเอ้ย ลูกรังเน้นๆ จัดหนักไปเลย อู้ ลูกรังครับ มีแต่ลูกรังเลยนะ โอ้ ขุดปนไปเลยบ่ สวัสดีเสี่ยทูนก่อน สวัสดีครับเสี่ย สวัสดีครับ
ครับ
ไหนสาวอ่ะ ยะ ไหนขอดูสาวหน่อย ดูหน้าสาวเสี่ยทูนหน่อย เขาจะล็อกรถหรือเปล่า อย่าเปิดก่อน เปิดก่อน เบิ่งหน้าเด้ เบิ่งหน้าผู้สาวเด้ โอ้ย เจ้าเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ โอ้ นี่เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ย ไอ้ยะ ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ไม่กินข้าวด้วยกัน โอ้ เอาสาวไปกินด้วย เอาเมียไปกินข้าวด้วย ไอ้ยะ โอ้ เอาสาวขึ้นรถครับ สุดยอดอีหลีเนาะเจ้าเนี่ย ฮะ ใครรับไอ้เต้ยมา ใครเที่ยวสุดท้ายยังไม่ตัดรถเลย รอตัดรถก่อน เดี๋ยวทางนู้นเขาจะตัดรถเด้อ เดี๋ยวทางนู้นเขาจะ พี่มิมอยู่ไหน เห็นพี่มิมยัง ไม่เห็นอีกแล้ว โอ้ เอาผู้สาวขึ้นรถครับ น้าเซ็ก น้าเซ็กมาแล้ว ไอ้ยะ น้าเซ็ก น้าเซ็ก โอ้ เอาผู้สาวขึ้นรถเลยว่ะ เสี่ยทูนไม่ธรรมดานะเนี่ย สุดยอดไปเลย โอ้ สะดุดครับ สะดุดหลัก ช่างเขียวปล่อยรถลงข้างล่างหมดแล้วครับ อะไร อู้ เรียกอีกแล้ว เรียกทำไมตู่ น่าจะเรียกไปเคลียร์อะไรสักอย่างนะ น้าแซกนี่ เฮ้ย บังฝุ่นหงาย เป็นฟันหลอไปแล้ว ทางไหนลูกพี่ ฮะ อะไร ฮะ ไปไหน นี่ ถอยไปก่อน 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 โอ้ย จะมาปวดขี้ยังยามนี้ลูกพี่ ขยับรถให้ก่อนแป๊บนึง อยากปวดขี้ ปวดขี้อีกแล้ว ไม่ยอมจอดเลยครับ จอดรถ ไอ้ยะ จัดไปเลย อ้าว ทำไมไม่ลงไปขี้อ่ะ ฮะ อะไรนะ เทไหนนี่
เทที่ถมสระนั่นแหละ
อ๋อ ถมสระ เอา ยังไม่เต็มบ่ ออกไปรับไอ้เต้ยมาเลยเนาะ เขาตัดกันยัง อ๋อ เราสั่งเขียว
ไหวแล้ว ไหวแล้ว
เป็นไร
ไปกระท่อมไอ้ฮีเนาะ
กระท่อมไหน ไปทำไม ไปขี้ ฮะ โอเค โอเค ถ้าไม่เซียนชน อย่าว่ากันเด้อ เออ ขับไม่เซียนเด้อคันนี้น่ะ โอ้โห วันนี้ต้องมาขับ <laughs> น้าแซกอีกแล้วครับ เที่ยวหนึ่งครับ ตายแล้ว ฮะ อะไรนะ ไปขี้กระท่อมมาฮีง โอ้ ร้อนมากเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถก่อน ไม่ไหวละ โอ้ ในรถเขาไหม พวงมาลัยเขียวอีก โอ้โห เอ้า โอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องไปรับเสี่ยเต้ยมาด้วย
The Bluetooth device is ready to pair.
มีแต่บลูทูธอีก เปิดหนังโป๊เดี๋ยวบอกเซกมา จะเปิดหนังโป๊เด้อ ได้ยินเด้อวะ สติ๊กเกอร์เต็มเลยครับ แนมยังไงเนี่ย โอ้โห ร้อนมาก ยังลูกพี่ ยังไม่เต็ม แต่ในรถลงไปข้างล่างนี่ร้อนครับ อยู่ในรถนี่เย็นมากเลย